คิดแล้วทำ อำพร ยูทูบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อำพร ยูทูบ คลิปนี้มารีวิวขายรถหกล้อ อิซูซุ เอ็น พี อาร์ ร้อยยี่สิบแรงครับ พี่น้องครับก่อนสิไปเบิงรายละเอียดของรถ ผมพาพี่น้องมาเบิงรายละเอียดของเหลี่ยมกันก่อนครับ นี่ครับ เป็นรถจดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เอ็น พี อาร์ ร้อยยี่สิบแรงครับผม นี่ครับพี่น้อง ราคาเปิดไว้อยู่ สองแสนเจ็ดหมื่นบาทพี่น้อง ราคาพูดคุยต่อรองได้นะครับเด้อพี่น้องสนใจโทรเข้ามาครับผม ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับ พิกัดรถอยู่จังหวัดอำนาจเจริญครับผมพี่น้องสนใจโทรเข้ามาครับ พูดคุยต่อรองราคาได้ครับผม
มีแอร์ พวงมาลัยพาวเวอร์ครับ
เบิ่งรายละเอียดของรถกันเลยครับผม นี่ครับ ความยาวของรถนะครับ สี่เมตรสามสิบเด้อพี่น้องเนาะ ครับมาเบิ่งรายละเอียดของเครื่องครับพี่น้องวันนี้ นี่ครับ สภาพเครื่องดีครับพร้อมใส่งานนะครับเด้อเอกสารพร้อมโอนครับผมคัดซีงามพี่น้อง นี่ครับ เดิมๆครับผม สภาพพร้อมใส่งานเอกสารพร้อมโอนครับราคาเปิดไว้อยู่ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ได้พี่น้อง สนใจโทรเข้ามาครับอำพร ยูทูบ ศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ครับพี่น้อง คัดซี่งามพี่น้องผมกับพยายามทายในช่วงล่างให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งกันครับผมนี่ ทายให้พี่น้อง เบิ่งช่วงล่างทาย เท่าที่สิทายได้เด้อครับเด้อ เบิ่งไปนำกันครับพี่น้อง ครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผม คลิปหน้าจังพ้อกันครับคลิปนี้สวัสดีครับ